แกะกล่องสุ่มสินค้าไอทีราคา 399 บาทจาก Shopee จะได้อะไรบ้างนะ จะคุ้มไหมเนี่ย มาดูกันเลย 1 2 3เห็นกล่อง เฮ้ย มันมีสินค้าไอทีแบบเยอะมากนาฬิกาเอ่ยลำโพงเอ่ยหูฟังเอ่ยกล่องสุ่มสุดคุ้มคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยอันนี้ใช้ได้ ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นอะไรกับกล่องสุ่มเอ่ยอยากสุ่มมากนะใช่ไหมไม่สุ่มนี่คืออยู่ไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไงเอ่ยนะฮะไปจัดมาอีกแล้วจ้ารอบนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับทุกคนจากร้านใน shopee นะครับดูกล่องดิใหญ่อยู่นะถามว่าหนักไหม ไม่ถึงกับหนักแต่แบบ ไม่กล้าพูดเยอะแหละมันผิดหวังมาเยอะทุกคนมันก็เลยแบบนอยนะคะทุกคนเดี๋ยวฟาอันจะให้ดูก่อนนะว่าฟาอันซื้อมาจากร้านไหนนะคืออยากให้ดูความน่าซื้อของเขามากอะเขาเขียนว่าเป็น mystery box เนาะกล่องสุ่มสุดคุ้มคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันขึ้นตรงนี้เขาเขียนว่ากล่องสุ่มสุดคุ้มคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะทุกคนแล้วแบบมันมีสินค้าไอทีแบบเยอะมากนาฬิกาเอ่ยลำโพงเอ่ยหูฟังเอ่ยเยอะแยะอะทุกคนมันก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากซื้ออะทุกคนแล้วก็เขียนมาเลยนะว่าคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วยังไงทาสการตลาดอย่างเราก็กดสั่งสิจ๊ะอันนี้คือเขาจะมี3ราคานะครับทุกคนมี99มี199มี299แล้วก็399ซึ่งทางเรานั้นก็ได้เลือก399มาเลยจ้าจะได้เจ็บตัวทีเดียวนะฮะทุกคนเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่เอาไว้ให้ท้ายคลิปก็แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับทุกคนโอเคก่อนที่จะไปแกะเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ฟาอันก่อนนะครับทุกคนสามารถมาพูดคุยกันได้ใน IG ฟาอัลสุดติ่งตามนี้นะมาพร้อมไหมบอกก่อนพร้อมไหม ถามว่าพร้อมไหม เอาไม่ตอบทำไมกล้องไม่ตอบ เล่นอะไรเนี่ยงงมากไม่มีอะไรจะเล่นหรอโอเคครับทุกคนมา ลุ้นกันทุกคน คือกล่องสุ่มมันก็สนุกตรงที่แบบว่าเราได้ลุ้นอ่ะเนาะเอาจริงๆอ่ะทุกครั้งที่ซื้อกล่องสุ่มอ่ะนี่มองว่าไม่ได้เป็นการซื้อของอย่างเดียวนะคือมันเป็นการซื้อประสบการณ์ด้วยอ่ะอย่างเวลาเราซื้อหูฟังอ่ะเราก็รู้มันคือหูฟังด้านในรู้อยู่แล้วว่าสีอะไรอะไรยังไงมันรู้ไงแต่อันนี้คือแบบมันไม่รู้แต่ของที่อยู่ด้านในเราต้องใช้อ่ะนึกออกปะเราไม่สามารถเลือกได้อ่ะก็คือได้ปุ๊บก็คือแบบเธอต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยลุ้นไงมันชอบตรงนี้นะฮะทุกคนนั่นแหละ อันนี้นะครับเบ็ดเสร็จฝานเสียไปทั้งหมด444 บาทรวมส่งเนาะโอเค 1 2 3เห็นกล่อง เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนสุ่มไหมอะเหมือนไม่สุ่มเลยนะก็คือมันมีเขียนอยู่แล้วว่าน่าจะได้อย่างเงี้ยเหมือนไม่สุ่มหรือสุ่มไหมอะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาทีละชิ้นกันก่อนเลยนะครับทุกคนชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นสายแบบ USB ปะสายอะไรอะเดี๋ยวนะเป็นแบบ micro USB นะครับ นี่จ้ะ สาย micro USB อันนี้เป็นแบบว่าสายชาร์จแบตอะนั่นแหละ นะครับทุกคนแล้วก็มีหูฟังริสมาให้ด้วยนะครับทุกคนจำได้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่อยู่แบบมัธยมอ่ะการแบบเข้าเซเว่นซื้อหูฟังริสหูฟังอาซากิเป็นอะไรที่ทำบ่อยมากเพราะว่าอะไรซื้อไปปุ๊บอยากอยู่ได้2เดือนหายซื้อไปปุ๊บอยู่ได้3เดือนหายหายไม่พอนะบางอันก็เสียอีกทำให้ต้องซื้อใหม่นะฮะทำให้ต้องซื้อใหม่อยู่ตลอดเวลานะฮะอันนี้ก็โอเคเป็น EarPod นะเป็น EarPod นะครับทุกคนตัวนี้แล้วก็มีเป็นสายชาร์จมาให้สายชาร์จ 2.1 ก็คือเป็น USB นะครับไม่ใช่ Type C นะเป็น USB มีแบบว่าอันนี้มาให้มีแบบอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะครับทุกคนและที่ฟ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทุกคนนั่นก็คือตัว อันนี้หูฟังนะครับเป็นรุ่นนี้ P47 Wireless ตัวนี้นะครับเป็นอะไรนะเขาเรียก headphone ปะheadphone เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับเป็น headphone แบบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้ได้จริงไหมและอย่างสุดท้ายนะครับทุกคน ลำโพง เฮ้ยแต่อันนี้ชอบนะอันนี้คือคิดว่าน่าจะสามารถใช้ได้จริงในออฟฟิศของฟาอันนะครับแบบเปิดเพลงคลอไปนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับทุกคนนี้สี grey นะครับเป็นสีเทาเนาะเนี่ยเขาบอกว่าสีเทาเอาอย่างนี้สิ่งที่คิดว่าน่าจะไม่แกะนะครับก็เป็นสายนี้แล้วกันอุ้ยแต่ขอดูสายก่อนว่าเป็นสายอะไร อ๋อเป็นสายยางแบบนี้อ่ะทุกคนมันเป็นยางๆซึ่งสมัยนี้โทรศัพท์ก็คือน้อยมากๆแล้วอะที่ใช้แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายแบบชาร์จแบบว่า USB ธรรมดาเลยแล้วก็หูฟัง Riz ก็คืออันแบรนด์ทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวทีนี้ตัวที่ฟ้าอันจะไม่ขอแกะก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ละกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแบบว่าจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวขอไม่แกะ3อันนี้ละกันนะครับเดี๋ยวจะแกะ2อันนี้ตื่นเต้นนะครับเป็นแบบชิ้นใหญ่นะฮะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบ headphone นะครับทุกคนดูซิว่าจะเป็นยังไง มีสายมาให้ก็ทำไมอ่ะ คือยังไงอ่ะมันเป็นแบบว่าอ๋อเนี่ยมันเปิดจากตรงนี้ได้ด้วยมึง
ใช่ มันบลูทูธ
บลูทูธหรอเลิศนะเฮ้ยเราใส่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันตัดเสียงรบกวนจากข้างนอกออกไปด้วยถือว่าไม่ไก่กาเนาะก็ถือว่าอย่างดีนะครับถือว่าได้นะครับคือจะเสียบก็ได้หรือจะบลูทูธก็ได้อุ้ย อันนี้ดีใจอันนี้ดีใจอันนี้น่าจะแบบว่าสามารถใช้ได้จริงนะฮะทุกคนก็คิดว่าน่าจะใช้ได้จริงอันนี้เดี๋ยวนะมันพับยังไงก่อนไม่ได้หักนะทุกคนมันพับได้ พับได้ ราคาเนี่ยเดี๋ยวเช็คให้เลยดีกว่าทุกคนดูซิว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับตัวหูฟัง P47 เนาะ
หูฟัง P47
ประมาณ120 บาท120 บาททุกคนเดี๋ยวตีราคาให้คร่าวๆก่อนนะครับก็อันนี้น่าจะ99 99ตัวนี้ก็99 99 2ครั้งอันนี้ไม่แน่ใจอ่ะน่าจะแบบ100กว่าบาทอ่ะก็ตีว่าเป็น300ประกันอ่ะ350 350บวก129 350บวก129อุ้ย479แล้วก็479แล้วนะก็เราเสียไปทั้งหมด444ทำอย่างนี้ก็คือคืนทุนแล้วอ่ะทีนี้อันนี้ก็จะได้แบบเซลาลิสลามิลาลิสลามิฮูคามิลาลิสลามิลาลิสลามิฮู โอ้ยเปิดแบบ อย่างดีทุกคนอย่างดีจริงๆจริงๆ เปิดนะ โอ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยอันนี้ใช้ได้ทุกคนใหญ่มากใหญ่มาก ฮ่า <laughs> เฮ้ยใหญ่มากจริงๆทุกคน ใหญ่เลย เดี๋ยวนะ ใหญ่และยาวอ่ะเฮ้ยเสียงดีแน่เลยอ่ะลองไหมลองต่อไหมเดี๋ยวลองต่อเลยคิดว่าน่าจะมีแบตแล้ว
Bluetooth mode.
เฮ้ยเสียงทุ้มนะ
Low battery, please charge.
โอเคอ๋อ low battery please charge โอเคแป๊บหนึ่งคอเชื่อมต่อก่อนได้ไหมครั้งหนึ่ง ทุกคนลองนะเพลงอะไรเดียเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เราเพลงอะไรอ่ะ
Low battery, please charge.
อย่านะคะไปเลยจบไอดอลของเราเอ้าอ๋อมันไม่มีแบตเตอรี่อ่ะทุกคนไม่เป็นไรแล้วกันเนาะก็ถือว่าเป็นแบบว่าเสียงทุ้มนะครับทุ้มดีคือสามารถแบบคิดว่าคือคาเฟ่ส่วนมากอ่ะฉันเห็นก็ใช้รูปทรงนี้ใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะแบบว่าห้องใหญ่ๆห้องนึงอ่ะมันก็น่าจะควบคุม area ได้เลยก็ถือว่าคุ้มเดี๋ยวขอ ดูราคาหน่อย
ลำโพงรุ่น LCN-210
โหราคา200กว่าบาทเลยนะ คุ้มคุ้มโอ้ยคุ้มจริง คุ้มจริง Shopee อันเนี้ยแล้วเมื่อกี้400เท่าไหร่แล้ว479บวก244 600กว่าบาทแล้วเสียไปแค่444บาทอะกำไร200กว่าบาทเลยเกือบ300อะคุ้มอะคุ้มจริงโอเคเชื่อแหละเชื่อแล้วจ้าทางร้านเชื่อแล้วจ้าคุ้มจริงคือแบบชิ้นมันอาจจะไม่เยอะก็จริงแต่ว่าแต่ละอย่างที่เขาให้มาคือมันแบบพรีเมียมมันอย่างหูฟังอ่ะทุกคนเป็นหูฟังริสอ่ะหูฟังริสที่ตอนประถมฉันชอบเอ้ยไม่ใช่ประถมมัธยมอ่ะซื้อบ่อยมากตามเซเว่นเวลาแบบไปทัศนศึกษาอะไรเงี้ยแล้วเขาหยุดเซเว่นอ่ะโอ้ยสิ่งที่ปลาบปลื้มคือหูฟังริสนะฮะทุกคนพวกริสอาซากิอะไรอย่างเงี้ยถือว่าคุ้มนะโหวตทุกคนเดี๋ยวขอเก็บก่อน
พูดมากนะคลิปเนี้ยพูดมาก อันนี้
โอเคก็สำหรับกล่องสุ่มนะครับทุกคนอุปกรณ์ไอทีราคา399 บาทจาก Shopee เนี่ยก็ถือว่า โหวตจ้าทุกคนสามารถไปซื้อได้เลยนะครับไปซื้อตามได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวฟ้าอันจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะจะบอกว่าคุ้มจริงอันนี้คือต้องให้คุ้มเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้ละกันตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนเป็นเมนูนี้เลยไปหาซื้อกันได้นะครับใครที่ไม่อยากพิมพ์เนี่ยเดี๋ยวฟ้าอันก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้เนาะทุกคนก็อันนี้ก็ขายต่อแล้ว99ได้
80ไม่ใช่เหรอ
ต่ออีกเหรอต่ออีก ก็ได้ เออ80 โอเคนะครับทุกคนก็คลิปนี้ฟาอันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟาอันอ๋อเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งใครอยากมาพูดคุยกับฟาอันก็สามารถมาพูดคุยกันได้ใน IG ฟาอัลสุดติ่งตรงนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย พูดมากนะคลิปเนี้ยพูดมาก